ซี Channel เสือพาไปไปไหนมาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็
ไปฉีดยามานะครับผม
อะไรนะคำอะไรนะที่เขาใช้
เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ่าอ่า แล้วเขาต้องอะไรนะ
ตอนแรกป้าโซไปกับน้องเจ้าคุณสองคน
อ่า
แล้วก็
อ่า
อ่า
มีชาวบ้านอีกคนหนึ่งเป็นสามคนทีนี้คือการเบิกยามาเมื่อกี้พี่เสือพูดเบิก
อ่า อ่า
การเบิกยามา
เออ
อ่า
มันจะโดสหนึ่งมันจะมีหกเข็ม
อืม
ทีนี้ก็กลายเป็นว่าอ้าวมันเบิกไม่ได้เนาะมันต้องเบิกมาหกเข็มเขาก็เลยป้าโซก็เลยเข้ามาเม้นบอกช่องพี่เฟื่องบุญชู
อืม
ว่าใครจะไปฉีดไหมขออีกสามคน ให้ไปฉีดจะได้เบิกยามามาฉีดในหนึ่งโดส
อืม
อ
อืม
ป้าซอเม้นมาในช่องพี่เฟื่องพี่เฟื่องกำลังไลฟ์สด
ืม
อืม
ก็กลายเป็นว่าเรารู้ข่าวจากการที่จะได้ฉีดเข็มที่สี่ผ่านไลฟ์สด <laughs> นะฮะป้าซอเม้นมาบอกก็เลยบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นเราก็ไปกันเถอะ
อืม
เสือพาไปสมอนชาแนลฮันนี่สีกกอกก็เลยได้ไป
อืม
อืม
พร้อมกันนะครับ
อืมก็เลยไปฉีดเข็มสี่
ก็ พอดีนะฮะเข็มสี่เ
เข็มที่สี่
โอ
พราะว่าตอนเข็มที่สามนั้นมันเดือน
้
อ่ามกราก็เท่ากับว่าสี่เดือนแล้ว ก็ได้จังหวะพอดีครับ
อืม
อืม
อืมได้จังหวะพอดีฉีดเข็มที่สี่ครับ
ครับผมก็เลยได้ไปจิ้มมา
ครับ ได้ไปจิ้มมา
อ่าแล้วพรุ่งนี้
ให้
พรุ่งนี้เขาจะฉีดไหมพรุ่งนี้
ก็จริง ๆ แล้วน่าจะต้องติดต่อคุณหมอแจ๋วเพราะว่าคือตอนนี้ยามีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราต้องหาให้ได้หกคนไง
นะ มีอะไรใช่ไหม อืม
อืม
อ๋อคือตัวยานะมีแต่ว่าต้องรวมกันไปให้
ใช่ให้ได้หก
อืม
มันให้ให้มันครบตามที่เขาเบิกมา
ใช่ครับ
มันจะได้ไม่เสียเปล่า
ใช่เพราะมันต้องเบิกทีเดียว
อืมอาการ
อืม
เป็นคอร์สของมัน
เป็นไงครับ ความรู้สึก
ตอนฉีดก็เจ็บนิดๆไม่ไม่ไม่
เริ่มจะต้องหิ้วปีกหรือยังเนี่ย ยังไม่ต้องนะ
อืม
เราเจ็บตอนฉีดมันก็เจ็บนิดๆแหละเนาะนะเวลาฉีดฉีดยาเป็นธรรมดาแต่ว่ามันไม่ได้มีอาการอะไรข้างเคียงเราก็นั่งพักนั่งรออยู่ในในด้านในครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
อ่า อืม
อืม
ก็ปกติครับผม นะฮะ
ไม่ปวดไม่อะไร
ไม่ปวดไม่อะไรก็ไปไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินนะฮะที่มา
ไม่
อืม
ช้านะฮะไม่ได้เป็นอะไรนะครับ
โอ้
อ๋อกินกินก๋วยเตี๋ยว
ไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวกินเสร็จแล้วเขาก็ให้พารามาเนาะ
ที่กกตูม
นะเออใช่นะฮะเราก็กินพาราแล้วก็ อาจจะนอนพักสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยอย่าเพิ่งแบบ
แล้วค่อยออกมาลุยต่อ
เอออย่าเพิ่งไปลุยอะไรเลยตอนนี้เนาะนะครับ
ตากแดดไหมตากแดดเหมือนเดิมไหมตากแดด โอ้ว่าจะชวนไปผสม
เดี๋ยวก็ปวดแขน
ว่า
ปูนซะหน่อย
ว่าแล้วก็จะกินยาคุณมีน้ำไหมครับ
มัน ยะ
อะ
ยังไม่ยังยังไม่ออกฤทธิ์
น้ำพอมี
ตัวยายังไม่ออกฤทธิ์
อืม
คุณมีน้ำใช่ไหมฮะ
มีอยู่ครับผม
อ้าวผมจะมากินยาบ้านเอ้ยเป็นกินยาบ้านคุณนะครับ
อ่า อ่า ไป
พี่เสือโดนจิ้มมาแล้วไอ้ท่านโดนหมอจิ้มมาแล้ว
เดินจิ้ม
เรียบร้อย
หมอน่ารักเนาะหมอหมอแอลอะ
นั่น
เสียก็ไปเอาน้ำบ้านนายโพธินะครับ
หมอแอลที่กกตูมนะฮะ
หมอจะได้เลยเนาะ โอ้หมอจิ้มดีๆเนาะ หมอเขาอ่ะ
อะลงอะลงอะลง
อ้าวอาหลง
นะครับผมฝามันเป็นแก้วเลยครับ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
พี่เสือก็อัดยาไปแล้วนะเอฟซี
นายโพธิเข็มเท่าไหร่แล้ว
ผมเข็มสอง
เข็มสามยังไม่ได้ไปฉีด
ยัง
นานกี่เดือนแล้ว
ยังไม่ได้ ก็นานแล้วเลย มันหลายเดือนแล้วเลย
โอ้ ถ้างั้นก็พรุ่งนี้นัดกันไปได้เลยหกคนน่ะ
โอ้หกคนใครบ้างล่ะทีนี้มันจะมีหรือเปล่า
อ่า ค่อยก็ยังไม่ได้ฉีดนะเข็มที่สาม
อ้าว
อ้าวนี่นัดกันไปเลย
มีสองคนแล้ว
อ่าสองแล้ว
อืม
มันต้องกี่คนหกเหรอ
หาอีกหาอีกสี่
โอ้โอีกหลายคนว่ะ
อีกสี่ใช่ไหม
อืม
โจยายละแม่ดาป้าคำใส
เออครบเลย
หาให้ได้หกคนนั่นแหละ
อืมหายได้หกคน อืมอืม
แดงจึงคือมากี่เข็มแล้วแดงจึงคือ
เพราะว่าเขา
ก็เหมือนกัน
เขาจะได้เบิกมาทีเดียวเลยใช่ไหม
อืม
โอ้ขวด
เดี๋ยวดูก่อนพรุ่งนี้มีธุระอะไรหรือเปล่า
ขวดหนึ่งก็สามารถฉีดได้หกคนเนาะ
ครับโดสโดสของมันอ่ะหกคน
อืม
เออ
หนึ่งโดสฉีดได้หนึ่งหกคนครับผม
ใช่
พี่เสือก็โดนจิ้มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อืม
ก็มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นไง
ไปนอน จะไปนอนหรือยังเนี่ย
จะไปนอนแล้ว
นอนที่ไหน
นอนที่นู่นตลาดน้อย
อ๋อนึกว่านอนในบ้านอู้น่าจะร้อน
ไม่ไหวมันร้อนมันเป็นบ้านเรามันเป็นสังกะสี
อ่า
ไปนอนตลาดน้อยมันก็จะได้มีลมโกรกนิดนึง
ไปนอนไม่ได้แน่นอน
ครับ
โอเคอ่ะยังไงก็ ถ้าพาราไม่พอก็มากับผมได้นะ
โอเคนะครับ
อ๋อลืมไปที่นี่มีเนาะ
สำหรับคลิปนี้
มีมีมี
โอเค
ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเนาะเสือพา
พารามีเป็นกระสอบ
โอ้โห
ไปก็ไปฉีดรับวัคซีนป้องกัน
เขาไม่ได้มีแค่พารานะมีทุกอย่างที่อยากได้เกี่ยวกับยานะ
โคมาแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคทุกท่านนะอย่าลืม subscribe ใบมะกรูดจุดกระดิ่งกิ้งชนะแต่